สวัสดีครับ ผมหัวแป้ว แข่วว๋องนะครับ มารายงานตัวครับ เต้นใส่เสียงเพลงครับ ช่วยกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ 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 โย โย โยอะโย โยอะโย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  นี่ออกกำลังกายกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามากันหรือยังครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กามันบ่หากา มันบ่หากา หากา บ่หากา สวัสดีครับ สวัสดีครับสองคนครับ สนุกกันครับสนุกกันครับโยโยโย สนุกกันครับสนุกกันครับโยโยโย ขอดาวหน่อยครับขอดาวหน่อยครับ ขอดาวคนละหนึ่งดวงนะครับ โยเอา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 โย โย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  สวัสดีทั้งยี่สิบคนครับ มาออกกำลังกายตอนเช้ากันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผิวไหวครับผิวไหว ครับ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  สวัสดีทักทายนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โย โยโยโย โย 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 ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ โย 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 บ้านเพื่อนฝนตกหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้ครับ ออกกำลังกายก่อนไปทำงานครับ แวะมาทักทายเพื่อนๆก่อนครับ
โอ้นอนคนเดียวเหรอโอ้ ขา
มามา ช่วยกดคอมเมนต์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมหัวแป้วแข่วว๋องนะครับ ช่วยเข้าไปดูคลิปให้หน่อยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับที่เข้าไปดูคลิปให้ครับ โย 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 โยโย โอ้ยปวดเอว เมื่อย เมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว ไม่โดน เดี๋ยวเต้นเล่น ว่าไงมาเต้นที่ไหน ออกกำลังกายอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้ครับขอบคุณครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ เออเมื่อย ลาไปก่อนนะครับ